สำหรับปัญหาโรคริดสีดวงนะครับเป็นปัญหาที่คนไทยเราเป็นกันเยอะ ตัวผมเองเนี่ยฮะ ได้รับคำปรึกษานะได้รับการคนมาขอคำปรึกษาในเรื่องของโรคริดสีดวงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะและส่วนใหญ่เป็นโรคที่คนไทยเราจะไม่ค่อยคุยกันนะครับสำหรับปัญหาโรคริดสีดวงเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เรามีการค้นคว้าและวิจัยเนี่ยร่วม3 ปีมาแล้วโดยที่เราทั้ง มีการไปค้นคว้าจากข้อมูล ในฐานข้อมูลของนักวิจัยแล้วก็เราก็ยังมีการไปดูของ ตำราแพทย์แผนไทยที่หมอเมืองเราทั้งหลาย ได้ศึกษาแล้วปรุงยากันมานะครับจนสุดท้ายเราได้เลือกสมุนไพรที่สามารถมาทำเป็นอาหารเสริมแล้วก็ตอบโจทย์ของริดสีดวงจากนั้นเราได้ทำตัวนี้นะฮะมาทดสอบในหมู่คนข้างตัวและคนใกล้เคียงกันจนกระทั่งมันตอบโจทย์ได้ผลค่อนข้างดีมากนะครับเราจึงนำ สมุนไพรตัวนี้มาทำผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าลิจิผมเองก็ค่อนข้างจะดีใจนะครับที่สินค้าลิจินั้นได้รับการตอบรับนะครับจาก ผู้ใช้ค่อนข้างจะดีมากนะครับแล้วก็ ทราบมาว่าหลังจากที่การใช้แล้วก็ได้รับคำชมจากผู้ที่เป็นโรคริดสีดวงจริงๆมาเล่าให้ฟังว่าเขาค่อนข้างจะพอใจกับสินค้าตัวนี้อย่างดีมากครับขอบคุณครับ